จุดเริ่มต้นของธุรกิจพี่คืออะไรเหรอครับ ตอนพี่เริ่มทำธุรกิจพี่เริ่มยังไงเหรอคะ อยากลองเริ่มทำธุรกิจแต่ไม่มีประสบการณ์เลย ควรทำยังไงดีครับ ผมเชื่อว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่เพื่อนๆหลาย ๆ คนในที่นี้เนี่ยกำลังตั้งคำถาม อาจจะสงสัยอยู่กับตัวเอง หรือว่ายังเก็บคิดไว้ในใจ เพราะว่ามันก็เป็นคำถามที่รุ่นน้องของผมหลาย ๆ คนเนี่ยชอบถามคำถามนี้กับผมเช่นกันครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาตอบคำถามเหล่านั้นด้วย framework ง่ายๆ สองคำ passion และโอกาสครับ เพราะผมเชื่อว่าธุรกิจที่มีทั้ง passion และโอกาสเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงกว่ามาก คราวนี้ passion คืออะไรล่ะ passion คือสิ่งที่เราชอบครับ สิ่งที่เราหลงไหล สิ่งที่เราอยู่กับมันได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่เบื่อหรือว่าไม่ได้เกลียดมัน บางคนอาจจะชอบทานอาหารมาก ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ อาจจะต้องไปลองร้านโน้นร้านนี้ บางคนชอบการเดินทาง ชอบการไปเห็นสถานที่ใหม่ ๆ วันเสาร์อาทิตย์อาจจะไปต่างจังหวัด แต่วันหยุดยาวอาจจะไปต่างประเทศ นั่นก็อาจจะพอบอกได้เช่นกันครับว่าการเดินทางเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน passion ของเขา ซึ่งจากผลการศึกษาของ Gallup เนี่ยก็ได้พบว่าคนที่มี passion ในการทำธุรกิจนั้นๆเนี่ยมีโอกาสสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะรายงานการเติบโตที่สูงกว่า เทียบกับคนที่มี passion ที่น้อยกว่าครับ passion เนี่ยก็เลยนับว่าเป็นหนึ่งใน mixture ที่สำคัญเลยในการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจครับ คราวนี้โอกาสล่ะ โอกาสคืออะไร โอกาสเนี่ยคือความเป็นไปได้ของธุรกิจนั้น ว่าเราจะสามารถสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้หรือเปล่า เพราะว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยล้วนต้องใช้ทั้ง passion หรือว่าตัวเรา รวมถึงโอกาสภายนอก หรือว่าปัจจัยภายนอกที่เป็นโอกาสทางธุรกิจครับ ซึ่งใน framework เนี่ยที่จะเอามาชี้วัดโอกาสได้ ก็คือ opportunity attractiveness and ability to capture ครับ opportunity attractiveness คือการมองความน่าสนใจของโอกาสโดยรวม ว่ามันจะสามารถทำให้เกิดมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้หรือเปล่า ส่วน ability to capture คือการกลับมามองตัวเราครับว่าเราสามารถที่จะเข้าไปคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ไหม ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนจินตนาการว่าเรากำลังอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่งครับ และถ้าเราอยากจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งผมขอยกเป็นไอติมแล้วกัน เพราะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราอยากจะขายไอติมในตลาดแห่งนี้เนี่ยเราจะมาประเมินหรือมาวัดโอกาสได้ยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเราเริ่มไปดูที่ตัว opportunity attractiveness นะครับ factor แรกที่เราต้องดูก่อนเลยก็คือ market size ครับ เราจะต้องดูว่าตลาดใหญ่ไหม ใหญ่แค่ไหน ก็คือการมาดูว่า มีคนอยากจะทานไอติมของเรามากแค่ไหนในตลาดแห่งนี้ครับ และเรายังต้องดู market growth หรือดูว่าตลาดมันโตไหม โตแค่ไหน อาจจะต้องมาดูว่าทุกๆ ปีเนี่ยมีคนที่อยากจะทานไอติมมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้ายิ่งมีคนอยากทานมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ปีเนี่ยก็ยิ่งดีถูกไหมครับ อันต่อไปก็คือ competitive landscape ครับ อาจจะต้องมาดูว่าในตลาดแห่งนี้เนี่ยมีร้านไอติมหลายร้านหรือยัง เพราะว่าถ้ามีหลายร้านมันก็อาจจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงถูกไหมครับ มีหลายคนทำไปแล้ว profitability potential ครับ หรือเราอาจจะต้องมาประเมินว่าต้นทุนเท่าไหร่ ขายแล้วรายได้เท่าไหร่ พอจะมีกำไรไหม เพราะว่าถ้าเรายังไม่มองยังมองไม่เห็นกำไรตั้งแต่ต้นเนี่ย มันก็อาจจะยากนะครับที่จะทำให้ธุรกิจมัน sustain ต่อไปได้ยาวๆ อันต่อไปคือ barrier to entry ครับ หรือว่าความยากง่ายในการทำธุรกิจครับ อาจจะต้องดูว่าการที่จะเข้าไปทำธุรกิจนี้เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกก็คืออาจจะต้องไปเช่าที่ถูกไหมครับ เปิดร้านไอติม อันดับที่สองอาจจะต้องมีตู้เย็น อาจจะต้องมีเครื่องทำไอติม หรือว่าอาจจะต้องมีทีมงานเป็นต้นครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ risk ครับ หรือว่าความเสี่ยงของธุรกิจนั้นๆนะฮะ อย่างเช่นทำไอติมนะฮะ เราอาจจะต้องไปดูว่าความเสี่ยงของร้านไอติมเนี่ยมีอะไรบ้าง จุดตายของธุรกิจนี้คืออะไร แล้วเราเนี่ยพอที่จะรับความเสี่ยงหรือว่าลดความเสี่ยงได้หรือเปล่า ถ้าเราเจอธุรกิจที่มีโอกาสที่จะได้มาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เสี่ยงน้อย แบบนี้ก็แปลว่ายิ่งน่าสนใจครับ ส่วนในแง่ของ ability to capture นะฮะ คือการกลับมามองตัวเรา ว่าเรามีโอกาสที่จะเข้าไปคว้าโอกาสนั้นได้ไหม ซึ่งอย่างแรกคือ skills and expertise ครับ คือคือมาดูความสามารถของเรา อย่างเช่นถ้าเราจะขายไอติม เราอาจจะต้องถามตัวเองฮะว่าเราชอบไอติมหรือเปล่า เราทำไอติมเป็นไหม หรือว่าเราโปรโมทร้านได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบ หรือว่าอะไรที่เราไม่ถนัดแล้วเนี่ย มันอาจจะยากถูกไหมครับ ที่จะทำให้มันเกิดมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้ อย่างที่สองซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะก็คือ resource หรือว่าเรามีเงินทุนพอหรือเปล่า มีทีมงาน มีอุปกรณ์พอที่จะสร้างร้านไอติมได้ไหม แล้วก็ competitive factor ฮะ competitive factor คือการมาดูว่าเรามีอะไรที่จะเก่งกว่าคู่แข่งหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเราไปขายไอติมในตลาดแห่งนี้เนี่ย เราจะต้องมาดูฮะว่าเราทำไอติมได้อร่อยกว่าเขาหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะโปรโมทร้านเก่งกว่าเขาไหม และอย่างสุดท้ายฮะคือ relevant differentiation หรือการมาดูว่าเรามีความแตกต่างอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า เพราะว่าถ้ายิ่งเราแตกต่างมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะโดดเด่นในสายตาของลูกค้ามากเท่านั้นฮะ คราวนี้เท่านี้มันก็เพียงพอที่จะสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้แล้วนะฮะ พอผมมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยทุกธุรกิจที่ผมทำเนี่ยมันมักจะมีทั้ง passion และโอกาสอยู่ในนั้นเสมอฮะ มีใครรู้จักการ์ดยูกิบ้างไหมครับ ขอดูมือนิดนึง อ่ะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่นี้รู้จักการ์ดยูกิเป็นอย่างดีนะฮะ ซึ่งการ์ดยูกิเนี่ยนับว่าเป็นธุรกิจแรก ๆ ของผมเลยครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไปช่วงมต้นเนี่ย เพื่อนๆก็ที่โรงเรียนก็ชอบเล่นกันนะครับ บางคนอาจจะแบบชอบสะสม บางคนชอบซื้อ บางคนล้อมเล่น ล้อมวงเล่นกันตอนพักกลางวันฮะ ผมยังจำภาพที่เพื่อนๆนั่งล้อมวงอยู่หน้าลิฟต์ข้างๆบันไดหนีไฟที่โรงเรียนตอนมัธยมได้ครับ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ วงมันก็เริ่มจาก สอง คน สาม คน สี่ คน ห้า คน สักพัก สิบ คน สิบห้า คนฮะ แล้วมันก็ดันมีโอกาสว่า พอทุกคนสนใจที่จะเข้าไปเล่น ก็มีคนอยากจะมาขอซื้อจากผมครับ ผมก็ขายมันไปเลยครับ และผ่านไปไม่นานตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนก็เป็นเรื่องที่จริงจังกันไปเลย เพราะว่ามีคนสนใจเยอะมาก มองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย passion ของผมในตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องการ์ดครับ คือผมสะสมการ์ด ชอบเล่นการ์ด อ ชอบเล่นกับเพื่อน แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเป็นเรื่องปกติเลยครับ ทุกวันเนี่ยผมยังจำภาพได้ว่าผมจะสะพายกระเป๋าเป้สีดำที่มีหนังสือเรียน และยังมีถุงผ้าอีกใบหนึ่งที่มีแฟ้มการ์ดครับ เริ่มจากแฟ้มที่ หนึ่ง แฟ้มที่ สอง แฟ้มที่ สาม แฟ้มที่ สี่ ตอนเช้าเพื่อนๆก็จะเปิดเลือกกันนะฮะ ซึ่งมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึง opportunity attractiveness ในตอนนั้นเนี่ย market size คือเปรียบเสมือนเพื่อนๆในโรงเรียนครับ ที่เขาอยากจะซื้อการ์ดจากผมครับ และถ้าทุกๆ ปีเนี่ยมีคนอยากจะซื้อการ์ดมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็แปลว่ามันมี market growth ครับ รวมถึง competitive landscape ที่ไม่มีคู่แข่งเลย เพราะว่าผมเนี่ยเริ่มขายเป็นคนแรก ๆ เลย รวมถึง profitability potential ที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยมีแค่การ์ดครับ เราขายได้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีกำไรแน่นอน และ barrier to entry ที่ต่ำมาก ๆ ครับ เพราะธุรกิจนี้มีแค่การ์ด มีแฟ้มการ์ดให้คนเลือกก็เริ่มได้แล้วครับ และอย่างสุดท้ายคือ risk ที่เรียกว่าแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าถ้าเราขายไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่เสียอะไรถูกไหมครับ เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเลย คราวนี้พอมาดูถึง ability to capture แล้วเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย skill and expertise ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายครับ คือขอให้เรารู้ว่าการ์ดใบนี้ฮิตนะ การ์ดใบนี้คนชอบ มันก็ขายได้แล้วครับ สิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือ resource ครับ ขอแค่เรามีการ์ด เราก็อยู่ในธุรกิจนี้ได้ รวมถึง competitive factor และ relevant differentiation ที่ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีคู่แข่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องแตกต่าง และนี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่มองย้อนกลับไปแล้ว มันก็มีทั้ง passion และโอกาสอยู่ในนั้นจริง ๆ ครับ คราวนี้ passion เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราทำอะไรแล้วเราจะต้องชอบมันทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมี passion หลายอย่าง บางคนอาจจะชอบหลายทำในหลายอย่าง เพราะฉะนั้นบางทีเราจะเบื่อบ้าง เหนื่อยบ้าง เป็นไปได้หมดครับ แต่ขอให้เราไม่เกลียดมันก็พอครับ เพราะว่าถ้าเราต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบแล้ว แล้วก็เราคงทำมันได้ไม่ดีแน่นอนครับ ซึ่งอันนี้เป็น quote ของเจฟ เบโซสนะฮะเขาพูดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้เราชอบมันได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ดีมากแล้ว เพราะว่าบางคนอาจจะต้องทำอะไรโดยที่ตัวเองไม่ได้ชอบเลยด้วยซ้ำครับ คราวนี้คนทุกคนก็อาจจะกำลังสงสัยว่า แล้วทำไมฉันถึงไม่เห็นโอกาสเหล่านั้นบ้างเลยล่ะ เพราะฉันก็มี passion หลายอย่างใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่เห็นมีโอกาสที่จะสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ได้บ้างเลย ซึ่งก็ต้องตอบงี้ครับว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันล้วนต้องใช้ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกครับ ปัจจัยภายในก็คือทั้งตัวเรา passion ของเรา และปัจจัยภายนอกก็คือโอกาสทางธุรกิจนั่นเอง ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่ว่าผมจะมี passion กี่อย่างก็ตาม แต่กว่าจะสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจจริงๆเนี่ยมันผ่านมาเป็น สิบ ไอเดียที่ไม่ work ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมีงานวิจัยหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะฮะได้รับการตีพิมพ์แล้วก็ลงไปเป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Luck Factor ครับ ซึ่งในหนังสือนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงการนำคนสองกลุ่มครับมาอยู่ในงานวิจัยเดียวกัน ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองนั้นโชคดีครับ ส่วนกลุ่มคนที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคร้ายครับ ซึ่งในงานวิจัยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ได้พูดว่าในการทดลองนะครับ ได้เอาหนังสือพิมพ์ไปให้ทุกคนคนละหนึ่งฉบับครับ แล้วถามว่าคุณเห็นรูปภาพในหนังสือพิมพ์เล่มนี้เนี่ยกี่รูป ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยก็คือคนที่คิดว่าตัวเองโชคดีเนี่ยผมขออภัยครับ ผมเล่าข้ามไปนิดนึงว่า ซึ่งในระหว่างประโยคเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความไว้ครับว่า บอกว่าคุณเห็นข้อความนี้ แล้วคุณจะได้รับเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งกลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองโชคดีเนี่ยมักจะเจอข้อความนี้ครับ แต่กลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองโชคร้าย หรือคิดว่าคิดว่าตัวเองอับโชคเนี่ยมักจะมองไม่เห็นมันครับ นี่ก็เลยอาจจะพอสรุปได้ว่า การที่เราเฝ้าคอยมองหาและสังเกตโอกาสรอบๆตัวอยู่เสมอเนี่ยอาจจะเป็นผลลัพธ์ของความโชคดีก็ได้ครับ เพราะว่าการจะได้รับโอกาสหรือปัจจัยภายนอกเนี่ยมันก็ล้วนมีผลมาจากปัจจัยภายในหรือตัวเราเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากกลับไปวันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลอง list ออกมาครับว่ามีอะไรที่เราชอบ อะไรที่เราสนใจ หรือมักให้เวลาบ้าง อาจจะเป็นอะไรที่เราชอบดู ชอบซื้อ ชอบสะสม หรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งใน passion ของเพื่อนๆในที่นี่ก็ได้ พอเรารู้แล้วว่า passion เรามีอะไร อยากให้ลอง list ออกมาครับว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมีโอกาสอะไรอยู่ในนั้นบ้าง โดยที่เราอาจจะต้องคอยเฝ้ามองหาและสังเกตโอกาสอยู่อย่างเสมอนะครับ แล้วถ้าเจอแล้วเนี่ยก็อย่าลืมดูว่า opportunity เนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหน หรือโอกาสมันน่าสนใจแค่ไหน แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป capture หรือว่าคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ไหม และถ้าเจอแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ และผมอยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งครับว่า ทุกวันนี้เพื่อนๆเฝ้ามองหาและสังเกตโอกาสรอบๆตัว มากพอที่เป็นคนโชคดีหรือยังครับ ขอบคุณครับ